สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูปณิตาวรัจฉรียกุลนะคะ วันนี้วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ค่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ประกอบไปด้วยการเขียนโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ มีการเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรม Scratch สนุกกับการเรียนโปรแกรมด้วยการเขียนโปรแกรมและตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ค่ะ ในการเขียนโปรแกรมนะคะ เราก็จะมีตัวอย่างให้โดยการทำการเขียนโปรแกรมสองวิธีก็คือ การทำงานแบบวนซ้ำหรือการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้านะคะ ค่ะ การทำงานของโปรแกรมนะคะก็สามารถนะคะรับข้อมูลโดยการประมวลผลข้อมูลจากคอมพิวเตอร์นะคะเข้าไปและออกการทำงานจากตามคำสั่งหรือโปรแกรมเป็นขั้นตอนนะคะ ต้องการให้คอมพิวเตอร์นั้นเขียนโปรแกรมและสร้างลำดับของคำสั่งนะคะตามวิธีค่ะ ตัวอย่างหุ่นยนต์นะคะ สามารถทำคำสั่งได้สี่คำสั่งก็คือเดินหน้าถอยหลังนั่งลงและยืนขึ้นนะคะ โดยกำหนดให้หุ่นยนต์ตัวนี้เริ่มจากจุด A ไปยังจุด B เขียนโปรแกรมได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยืนขึ้น สอง เดินหน้า สาม เดินหน้า สี่ เดินหน้า ห้า นั่งลงนะคะ ค่ะ การสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาจริงๆนะคะ เราก็จะได้ทำคำสั่งนะคะ ตามโปรแกรมโดยลำดับขั้นตอนในคำสั่งนะคะ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ค่ะสำหรับการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ เราจะเรียกการเขียนโปรแกรมโดยการเรียกว่า coding ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือนักเรียนจะพบปัญหาการเดินหน้าสองครั้งเมื่อ ผึ้งตัวนี้นะคะ เก็บน้ำหวานนะคะดูวิธีนะคะจากผังงาน เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน เดินหน้า เดินหน้า เก็บน้ำหวาน จบการทำงานค่ะ ค่ะ การเขียนโปรแกรมนะคะ เราสามารถสร้างกลุ่มคำสั่งได้โดยการทำซ้ำสองครั้ง ซึ่งการเขียนอัลกอริทึมหรือผังงานได้ดังนี้ค่ะ ค่ะ เริ่มต้น เริ่มทำนะคะ แล้วก็เดินหน้า เดินหน้า เก็บน้ำหวาน ครบสองครั้ง ไปดูซิเก็บจริงไหม กลับไปย้อนใหม่ เดินหน้า เดินหน้า เก็บน้ำหวาน ครบสองครั้งจริงจบค่ะ เพราะฉะนั้นคำสั่งต่อไปนี้คือการทำซ้ำสองครั้งก็คือการเดินหน้า เดินหน้า ทำซ้ำสองครั้งใช่ไหมคะ ในการเขียนโปรแกรมบางเรื่องอาจจะต้องใช้คำสั่งซ้ำตามจำนวนที่กำหนดค่ะ ต้องทำซ้ำอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ค่ะ สนุกกับการเขียนโปรแกรมนะคะ ก็คือในเว็บอะไรคะ เว็บ โค้ด ดอท ออร์ก นะคะ หรือเว็บไซต์ Scratch นะคะ นักเรียนคะจำได้ไหมคะครูแอนเคยสอนนักเรียนแล้วในเว็บไซต์ โค้ด ดอท ออร์ก นะคะ เดี๋ยวครูแอนจะส่งนะคะคลิปวิดีโอการใช้นะคะโปรแกรมนี้นะคะ หรือเว็บไซต์นี้นะคะ นักเรียนเข้าไปเรียนรู้ได้นะคะ จะเป็นเครื่องที่บ้าน พี ซี แท็บเล็ต หรือมือถือก็ได้ค่ะ เดี๋ยวครูแอนจะส่งลิงก์นี้ไปให้นักเรียนลองทำดูนะคะวันนี้ ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะนักเรียน วันนี้คุณครูก็จะสอนนักเรียนเรื่องเกี่ยวกับสนุกการเขียนโปรแกรมนะคะ พบกับครูแอนได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ